สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับกับผมและก็รายการยอดเชฟไทยครับเรียกว่าสัปดาห์นี้เราเตรียม หัวข้อแบบสนุกสนุกเอาไว้ครับเรียกว่าพลิกไปพลิกมาครับ พลิกไปพลิกมาเมนูแรกครับพลิกแรกของเราก็คือขนมจีนน้ำพริกครับอันนี้เป็น plant-based นะครับแล้วก็จะมีลูกสาวผมมาทำเมนูนี้ให้ดูด้วยนะครับและใครที่ชอบเรื่องจุลินทรีย์ใครที่ชอบเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่อง plant-based ติดตามชมกันดูนะครับส่วนเมนูที่สองครับเป็นไข่ดาวราดพริกสดครับเมนูแรกคือพริกแรกเนี่ยใช้น้ำพริกเผานะครับส่วนพริกที่สองเป็นพริกสดครับที่จะมาราดไข่ดาวกันเอาละครับท่านผู้ชมครับทั้งสองเมนูจะเกิดขึ้นได้วิธีการยังไงไปดูกับลูกสาวผมก่อนครับที่จะมาเล่าเรื่องจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ plant-based ต่างๆที่เป็นความรู้ให้ท่านผู้ชมได้ลองศึกษาดูเผื่อชอบนะครับเอาละครับตามมาเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกของเราวันนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นเชฟประจำบ้านที่ทำเรื่อง plant-based กันเลยครับลูกสาวครับ
สวัสดีค่ะบาสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีลูก เราจะมาอธิบายอะไรเกี่ยวกับเรื่อง plant-based ที่จะให้ความรู้กับท่านผู้ชมได้บ้าง
เป้จะทำเมนูที่เกี่ยวเนื่องกับระบบประสาทและสมองของเรา ต้องบอกก่อนว่าคนเรานะคะเวลาเราจะมีสมองกับระบบย่อยอาหารของเราเนี่ย เราจะมีเส้นประสาทที่ลิงก์หากันอยู่เชื่อมหากันอยู่เขาเรียกว่า vagus nerve หรือว่าเส้นประสาทที่เรียกว่า
อืม เชื่อมกันเชื่อมกันอืม
vagus
อื ม
vagus nerve เนี่ยเขาจะมีมีการกระตุ้น คือจะมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆ ที่จะกระตุ้นให้ส่งสารสื่อประสาทระหว่างสมองกับกับลำไส้
สมองกระตุ้น ไปที่ลำไส้หรือลำไส้กระตุ้นสมอง
ลำไส้กระตุ้นสมอง
ลำไส้กระตุ้นสมอง
ได้อย่างไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลายวิธีวิธีก็อาจจะเป็นการอาบน้ำเย็น
อ๋อ
การร้องเพลง เพื่อที่จะใช้มัสโซต่างๆ เพื่อที่จะกระตุ้นเส้นประสาทที่ที่เดินอยู่ระหว่าง ระหว่างสมองจนถึงลำไส้นะคะ
อืม โอ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวเป้เป้จะแนะนำในคินาไคคุซินให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์ที่จะกระตุ้น
้ อ่าอ่า
กระตุ้นระบบประสาทและสมองกับลำไส้กับระบบทางเดินอาหาร
ทำให้ กับ อืม
แต่อาหารวันนี้ที่เราจะทำเนี่ยเป็นสารตั้งต้นให้การสื่อประสาทระหว่างสมองกับลำไส้เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้เลยอยากจะมาทำอาหารที่จะช่วยให้การสื่อสารเนี่ยมันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
โอ้วันนี้ทำอะไรนะ
วันนี้จะทำเป็นขนมจีนน้ำพริกค่ะ
อุ้ยขนมจีนน้ำพริกแล้วทำให้กินรู้สึกแล้ว
ใช่
อารมณ์ดีอย่างเงี้ย
<laughs> <laughs> มันก็จะรู้สึกรู้สึกดีทานแล้วก็อ้อผ่อนคลายผ่อนคลายกระตุ้นการย่อยตางๆใช่
หรือว่าโอ้ยอารมณ์ดี อ๋อ อ๋อเหรอ่ อ๋อโหเอาเอา
เพราะวันนี้เรามีสามตัวที่เราพูดถึงในการช่วยช่วยปรับอะฮะก็จะมีตัวเต้าหู้ค่ะเขาเรียกว่าสารที่มีโคลีน
เป็นหลักใช่ไหม เอออะไรอะลูกอะไร โครีนโครีนอืม
โคลีนโคลีนนี่คือเป็นตัวตั้งต้น
อือหือ
ที่จะสร้างสารสื่อประสาทต่างๆก็จะมีเต้าหู้
อืมมาจากนี้เต้าหู้
เต้าหู้ มีถั่วลิสงแล้วก็มี
เห็ดด้วย
ใช่ค่ะ
เห็ดหลายประเภทได้เลย
เห็ดหลายประเภทได้เลยค่ะก็จะช่วย
โอเคก็คือ คือถ้าเราเอาเต้าหู้ถั่วเห็ดมาปรุงอาหารอะไรก็ได้
ใช่แล้วก็มีมีอีกก็คือเป็น
นี่ก็คือ
crucifer <laughs> เป็นเขาเรียกอะไรคะผักหัวค่ะพวก
อ่าบรอกโคลี flower หัวหัวบรอกโคลีอะไรเงี้ยเอาพวกนี้ก็ได้
บรอกโคลีใช่คอลีฟลาเวอร์ใช่พวกนี้ก็กระตุ้นเหมือนกัน
โอ
คีนัวแล้วก็ถั่วถั่วคือในที่นี้เป็นถั่วแบบ
้
bean นะคะ
อืมไม่ใช่นัทนะไม่ใช่ตระกูลนัท
เป็นถั่ว ไม่ใช่ ใช่อันนี้เขาจะเขาจะเป็นถั่วตระกูลฝัก
นี่นัท อ๋อ
ใช่ไหมคะถั่วเนี้ยแต่ว่าเขามีความมันในตัว
อ่า อ้าวผู้ช่วยผู้ช่วยจะมาหม่ำถั่วเหรอคะ
ฮัลโหล จะมาทำอะไรคะ
เออ โอเค
นั่นแหละค่ะ
นี่แหละครับถ้าสมมุติว่าอ่าอ่าอันนี้สามอย่างนี้
ในเมนูนี้ก็จะมีสามอย่างนี้ที่เด่นๆในการช่วยเรื่องประสาทและสมอง
อืม อือหือ
คุณบอกด้วย
นี่นายบอกด้วย
พี่นาบอกด้วย
อ่ะบอกอะไรอ่ะอ่ะ
ไม่ใส่หน้ากากนะเนี่ยได้เหรอไปลงไป
เอาไปใส่หน้ากากก่อน
ไปค่ะ
ไปค่ะ ตกลงยังไงนะอ่ะสรุปหน่อย
ค่ะ สรุปก็คือเมนูนี้นะคะก็จะเป็นเมนูขนมจีนน้ำพริกที่เราดัดแปลงมาจากดั้งเดิมของเราที่ใช้เนื้อสัตว์กุ้งหมูสับไหมคะ
โอ้ กุ้ง เนื้อสัตว์นะนะอ่ากุ้งกุ้ง
ใช้ ใช้กุ้งใช้อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
น้ำพริกเนี่ยใช้กุ้งใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็น
เราก็เปลี่ยนเป็นเต้าหู้กับเห็ดแทนซึ่งมีอย่างที่บอกว่ามีสารกระตุ้น
เต้าหู้กับเห็ด ซึ่งพอๆหรือดีกว่าเนื้อสัตว์ด้วย
ก็มีเป็นตัวตัวเลือกแทนเนื้อสัตว์นะคะ
อ่าโอเค
ใช่แล้วก็ส่วนพีนัทหรือว่าถั่วลิสงเนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นถั่วลันเตากรอบ
ก็ได้ใช่ไหม
แทนก็ได้ค่ะสำหรับใครที่แพ้นะคะแต่ถ้าไม่แพ้ก็ทานได้
โอเค ก็ใช้ได้เลยเอาละ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูสูตรขนมจีนน้ำพริกกันเลยครับสูตร
ค่ะ
plant-based นะครับสักครู่ครับ เอาละครับมาถึงห้องครัวแล้ว
ใช่ค่ะ
อธิบายเรื่องประโยชน์ไปเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูวิธีทำ
ค่ะวิธีทำนะคะ
เอาไงบ้างลูกมา
เราก็ต้องเอาเครื่องหอมก่อนนะคะเอามา
เครื่องหอมเครื่องหอม
เดี๋ยวจะมา ปั่น
นี่ใช่ไหมเครื่องหอม
ใช่ค่ะ
พอนะ จะเอาหมดไหมลูกเนี่ยไม่หมดนะ
ไม่หมดหรอกค่ะขาเท่าไหร่ดีคะ
อ่ะเดี๋ยวป้าทำให้นี่ จะให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย
อืมทำเป็นแว่นอันนี้ต้องหั่นไหมคะหรือปั่นเลย
เดี๋ยวหั่นนี่อย่างนี้แบบนี้ใช่ไหมปั่นให้เข้ากันครกไม่ตำไม่ดีเหรอครกไม่ดีเหรอ
ก็ก็ได้นะ
เออนั่นน่ะมาป้าตำครกเร็วกว่าปั่นปั่นนี้มัน
งั้นหนูก็ปั่นเห็ดนะ
จริงๆมันไม่ต้องปั่นหรอกตำให้ป้าก่อนก็ได้
อ่ะ
<laughs> นั่น
เอ๊ะป้าเพิ่งบอกป้าตำเก่งเนี่ย
ก็คนตำไม่เก่งก็ต้องหัดตำก่อนไง อ่ะเดี๋ยวข่ารากผักชีนะจริงๆเครื่องประกอบเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่
นะ
หาทานยากไหมคะอย่างเงี้ย
ยากสิขนมจีนน้ำพริกธรรมดานี่ก็ยากแล้วใช้ถั่วทองใช้อะไรอย่างเงี้ยยากมาก
อืม ใช่เราลืมพูดถึงถั่วทองไปเลยเนี่ยถั่วทองเนี่ยก็
ๆอ้าวเหรออ่า
ก็เป็นประเภทเดียวกับถั่วลิสงที่ช่วยกระตุ้นเรื่องประสาทและสมองเช่นเดียวกันใช่ค่ะและเป็นเคล็ดลับของเคล็ดลับของน้ำพริก
เหมือนกันใช่ไหม แสดงว่าถั่วก็มีบทบาทนะฮะ ใช่ต้องมีใช่
ด้วยต้องมีถั่วถั่วนี่มีบทบาทเยอะค่ะ
ใช่ไหม
ในการช่วยช่วยให้อาหารจุลินทรีย์ด้วยแล้วก็สารอาหารในตัวเขา
อืมโอเคเอาไปไปหั่นอะไรก็หั่นป้าตำเอง
ไปหั่นเลยก่อนไล่แล้วอะโดนไล่งั้นหนูจะเอาเห็ดนะคะแล้วก็เต้าหู้ไปไปปั่น
ใช่ เอา ไปปั่น เอาละกระเทียมรากผักชีอยู่ในครกนะ
เห็นไหม
แล้วก็หอมแดง
เต้าหู้ใช้หมดเลยป่ะ
ไม่หมดอ่ะ
อืมโอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็จะปั่นแค่แค่ให้เขาหยาบๆนะคะ เหมือนมีตัวเนื้อสัมผัส อยู่แบบนี้หนูก็รอก่อน
รอก่อนให้มันอยู่ในนั้นก่อนลูก เปิดไฟได้เลยผัดกับกะทินะนี่
น้ำมันพริกเผา
น้ำมันพริกเผาหน่อยนี่
น้ำมันพริกเผาอันนี้อ่ะเป้ใช้เป็นพริกเผาเจนะคะแล้วก็เอาน้ำมันมากรอกใส่เพื่อให้ได้สีขึ้นมาด้วย
อ๋อเป็น อ๋อโอเค
เพราะว่าถ้าน้ำมันพริกเผาตามท้องตลาดเนี่ยเขาอาจจะมีส่วนผสมน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกุ้งด้วย
มันจะมี อ่าแล้วก็จะมีพวกกุ้งแห้งพวกนี้นะ
ใช่ เราก็สำหรับใครที่ทานวีแกนก็
อืม
เป็นทริคค่ะเป็นทริค
เร่งนิดนึง อันนี้คือเราแทนอันนี้เหมือนกับกุ้งสับ
ค่ะ
ใส่ลงไปผัดในตัวน้ำพริกนี้ด้วยโอเคนะ
ค่ะ เราต้องผัดให้เขาคายน้ำก่อนไหมคะหรือว่า
ผัดก่อนเลยผัดให้หอมหน่อยนึง ต้องใส่ด้วยน้ำพริกเผา หนึ่งช้อนใส่ไป
ค่ะแล้วก็ใส่กะทิ
เราก็ใส่กะทิเพิ่มครับ แล้วก็เร่งไฟหน่อยได้เลย
อ่า
น้ำเปล่า เร่งไฟเพื่อทำให้เขาเดือด เอาละเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็จะ
ค่ะเราใส่อะไรก่อน
ปรุงซีอิ๊วขาวหนึ่ง สอง สามน้ำมะขามหนึ่ง
น้ำตาลปี๊บ
ทีนี้ถั่วลิสงเนี่ย
ค่ะ
เราใส่ได้นะหนึ่งครึ่งแต่ว่า ถั่วลิสงไม่ได้เป็นตัวที่ทำให้ตัวน้ำพริกเนี่ยข้น
น้ำพริกหนืดคน
ตัวแปรสำคัญก็คือถั่วทอง ที่ทำให้ตัวน้ำพริกเนี่ยหนืดขึ้นมาเพราะฉะนั้นื
อ ม
เราก็ต้องระวังอันนี้นิดหนึ่งโอเค
ผสม
อันนี้คือถั่วทอง
อือหือ
คนโบราณนี่เขาจะหาขนมจีนน้ำพริกกินเนี่ยโอ้ยากมากนะที่จะ อร่อยนะป้าว่าของสูตรป้าเนี่ยหนึ่งในสิบในยุทธจักร
เพราะอะไร อืมยุทธจักร
เออก็ต้องมีคนมาหานะ ที่จะมากินขนมจีนน้ำพริกเนี่ยถั่วทองคั่วเองเนี่ยแล้วก็จะหอม โอเคเดี๋ยวให้ถั่วบานสักนิดนึงเพราะถั่วเวลาใส่ไปเนี่ยถั่วทองเนี่ยมันก็จะอืดน้ำนิดหนึ่งเพราะเดี๋ยวไปใส่ไปไม่อืดพอเคี่ยวๆไปโอ้โหอืดฟูขึ้นมาไม่ได้
อ๋อ
ต้องรอนิดหนึ่ง
ค่ะ
กระเทียมเจียวไหม
ได้เลย
หอมเจียว
แล้ววันนี้เราต้องมาอาศัยเสน่ห์ปลายจวักป๊าป๊า
นี่เลย
ในการเน่
นี่ ที่สำคัญคือลูกมะกรูด นี่มันต้องมีตะแกรงหน่อยเดี๋ยว
เราต้องเอาเม็ดออกไหมคะ
ไม่ต้องออกก็ได้บีบไปเลยลงในนี้เนี่ยบีบอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อโอ้ไม่มีน้ำเลยอะ
หืม นี่หน้าฝนนะเนี่ยมันไม่มีน้ำเลย
<laughs>
ไม่หรอกแต่เราอยากจะได้กลิ่นของมะกรูด
อ๋อกินน้ำมันตัว
ใช่ใช่ใช่
ตัวน้ำมันที่นี่เขาที่ผิวเขา
ที่ผิวเขานี่แหละ เนี่ย
นี่เป็นเมนูเป้นะคะ <laughs> ต้องบอกทุกคนรู้ไว้ก่อน <laughs> เมนูเป้
<laughs> ชิมยังสุขใจยัง สุขใจยัง
ถูกใจแล้วค่ะอร่อยอร่อย
อร่อยนะโอเคพออร่อยแล้ว
แล้วก็ทำเครื่องเคียงใช่ไหมคะ
เราก็จะลด ปิดไฟอันนี้ป่าจะทำ
อันนี้จริงๆอ่ะ
หืมหืม
สูตรคีนาไคคูซินที่ที่เห็นนะคะในสูตรคีนาไคคูซินเนี่ยเป้ก็ทำแบบที่ไม่ใส่เนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ประยุกต์มาทีนี้ก็เลยอยากจะมาหาเทคนิค
อ๋อ
จากป๊าป๊าเพิ่มเต
อ๋ออ๋อิ
ม
ไม่ยากไม่ยาก
เลยอาศัยอาศัยขอพื้นที่ท่านผู้ชมเลยล่ะค่ะมาเรียนรู้
อืม เนี่ยทำแบบนี้น้ำรอเดือดอยู่แล้วทีนี้เราได้ครบแล้วน้ำพงน้ำพริกใช่ไหมเราก็มามารอเครื่องเคียงกัน
ค่ะ ต้องหั่นวิธีนี้โดยเฉพาะไหมคะเวลาทานกับน้ำพริกหรือว่า
ทำ ก็เป็นเล็กๆไงหรือว่าเป็นเส้นก็ได้นะใช่
อันนี้พอไหมคะเนี่ย
พอแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถั่วฝักยาวหั่นอย่างนี้ ป้าจะหั่นให้ดู
อ๋อต้องตะแคง
นี่ ใช่แล้วหั่นสั้นถ้ามากไม่ได้ที่มันจับไม่ได้
อ๋อไม่รู้นี่ไง มาเรียนเทคนิคแล้ว
ใช่อันนี้มันจะได้คู่กัน นี่ง่ายสุดลูก
ค่ะหนูเตรียมไอ้นี่ไหมคะ
เตรียมไหนนี่
ใส่น้ำอ่ะ
อ่าใส่น้ำเย็นมา ต้องให้มัน ต้องให้มันเดือดพล่านนะระวังร้อนนะลูกไม่สุกมันจะดำเลยข้อสำคัญเลยเนี่ยไม่สุกดำแน่ในระหว่างที่ปูเป้ลวกผักเดี๋ยวขนมจีนโอ้โห เรามาชิมกันแบบสองจับนี่ก็น่าจะพอแล้ว นี่ เบรกเอาไว้ เขียวชะอุ่มเขียวชะอุ่ม แนมเข้าไปด้วยกัน
เนี่ย
นี่นี่นี่ หอมเจียวนี่ โอเค
แต่แล้ว
แล้วแต่เลยทีนี้ถึงผักบุ้ง อาใส่อย่างนี้ ผักบุ้งต้องการ
ต้องการ space
ใช่ต้องการ
งานพื้นที่
พื้นที่ลอยละล่อง เนี่ยเป้ใส่นี้ไว้ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปไว้ทางนู้นลูกนี้ อืม อยู่ไว้
หัวปลี
คือหัวปลีซอย หัวปลีเนี่ย มันลำบากหน่อยคือมันจะต้อง
ลงพื้นที่ รวดเร็ว
ผ่าแบบ
รวดเร็วอะค่ะ
รวดเร็วใช้ความเปรี้ยวเป็นผู้นำนะ
อืม เอามะนาวบีบเลย
ในนี้มีมะนาวยัง
ยังค่ะ
นี่ใช้เม็ดใช้อะไรได้หมดอ่ะโอเค ขอปลาอีกซีกหนึ่ง ปาดนี่ปาดนี้ชุบนี่เห็นไหม
อืม
แล้วก็
แล้วก็เคาะดอกออก
เราอยากจะทำให้เป็น ซอยฝอยๆมะนาวต้องเปรี้ยวนะในหม้อนั้นนะ
ต้องเอาอีกใช่ไหมคะ
ใช่ต้องเปรี้ยวเพราะถ้าไม่เปรี้ยวเนี่ยมันดำไม่อร่อย โอเคชุบโอเคแล้วท่านี้น่าจะพอสำหรับเราที่จะเคียงแล้วอืมเอาละ
อ๋อ
คนหน่อยแล้วก็ตัก โอเค นี่คือเครื่องเคียงเรานี่เลยเสร็จเรียบร้อย
โอ้ยจานฟ้าน่าทานเลยนะ
เอาละครับนี่คือเรียบร้อยแล้วคืออะไร
ขนมจีนน้ำพริกวีแกนค่ะ
ขนมจีนน้ำพริกวีแกนมีเครื่องเคียงต่างๆนานาวิธีทำได้ดูกันไปแล้วแต่เหลืออย่างเดียวครับชิมครับสักครู่ครับเดี๋ยวไปชิม คนชิมคนที่สามของเรามานั่งรอชิมอยู่ด้วยแล้วเดี๋ยวชิมกันเลยครับผมเอาเป็นคำเดียวพอ
ขอกินด้วย
ได้สิคะกับมามีไง นี่ผมชิมแล้ว
น่าชิมไหม อ่า
อ้าว <laughs> ทางนู้น อร่อยไหมคะ อร่อยทำไงเกเออความได้เป็นขนมจีนน้ำพริกเนี่ยยังมีอยู่ครบถ้วนนะครับ
กินอีก
แต่ว่ามันขาดก็คือว่ากุ้งที่เราจะต้องต้มเอาน้ำกุ้งที่ต้มมาตำรวมกันทำเป็นความหวานของเขาเนี่ยก็กลายเป็นเต้าหู้แทนได้ความรู้สึกว่ายังเป็นอยู่แล้วไม่ได้หนีขนมจีนน้ำพริกไปเลยผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ไม่เนื้อสัตว์แล้ว
ใส่ใส่ก่อน ใช่
นะ
ค่ะเลี้ยงเนื้อสัตว์แล้ว
แล้วก็หันมาเป็น พืชผักเด็กๆก็ชิมได้
ที่น่าทานได้ไหมคะอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมอร่อยต้องยิ้มดิเนี่ยไหนลองยิ้มสิเย้
นี่
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันในรายการยอดเชฟไทยที่ใครก็ตามที่ไม่ชอบเนื้อสัตว์นะครับก็นี่ติดตามคินาคายคูซีนได้
<laughs> ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วย
<laughs>
โอเค
ขอบคุณค่ะป๊าป๊า
อ่ายินดีลูก
ป๊าป๊า
อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
เอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามีหนึ่งเมนู โอ <laughs> เคเดี๋ยวมีหนึ่งเมนูรอท่านผู้ชมอยู่นะครับสักครู่ครับ
ค่ะ
ได้สิขา
ไปเลยเหรอ
เอาสิ อ่ะตาม